เอาช้อนตากินพวก
นี่เมี่ยงมะม่วงกส
โอ้ โห
โอ้ถ้าเป็นลุงช่างนี่แกจะผ่าแล้วก็ แกเอามะม่วงทำเป็นช้อนเลยนะพี่
ก็นี่ไง
นี่ไงแกจะทำแบบนี้เลยนี่ตักแบบนี้เลยเนี่ย
แต่มันอยากจุมือนะ
เมียนออกมา เอาธนัดไปเลยเด้อเอาไปเด้อ
อื้อหือ สุดยอด
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มีมะม่วงแซ่บๆใบกกอก
เออกินนี่ แซ่บ
โอ้
ๆเป็นไง สะใจไหมคะ
รุ่นนี้ลืมข้าวเหนียวลืมข้าวเที่ยงรุ่นนี้
อืม
แวะป้าแล้วนะแถวนอกวันนี้เนาะ <laughs> มีห้องน้ำเลย
กินทำอิ่มมันไม่เจ็บท้องนะ
ว้าย
เรากินอิ่มได้
ข้าวก็เคยกิน สมัยไหนนะ
สะใจไม่น้องเนาะ
เอาบิงใหญ่เลยพี่
โอ้ยไม่สู้อย่างไร มันเคล็ดแถว
ก็ไม่สู้นะ ยังกินได้บิงเดียวเท่านั้นละ สุดยอด
อืม
ผ้าเครื่องแล้วนะพ่อ ผ้าเครื่องแล้วกินมันรู้จักนะ
น้ำลายแตก
แกได้กินเป็นแซ่บอ่ะ คนน่ะ
นี่
น้ำลายแตก ไม่พูดถึงว่า
ยอด
คนดูคลิปน้ำลายแตก
เอออีหลีได้
ถ้าเขาเคยเบิ่งคนกินไปแล้วน้ำลายแตกว่า
แซ่บแซ่บ
คนบ่หิวข้าวก็หิวน้ำเด้อคนบ่อยากสมก็อยากเด้อ
กินแล้วก็ดังให้แล้วเนี่ย กินแล้วก็
กินสมได้ขนาดนั้นแล้วเนาะ
ใจแน่
เออแล้วแบบนั้นนี่ซัดจืดนะ
พี่ลึกเนาะ
คนบ่ใจ
อัพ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 
อื
โอ้ย
มจี๊ดจัด
ของแท้
ของแท้ของแท้ มะม่วงกระสอของแท้
กังเว้นมาสิมันสมกังเว้น
อีหลีได้เอฟซีบ่เห็นเขากินเพิ่นก็เยอะน้ำได้
เพื่อน FC สั่งมาแบบได้ส่งแม่
แต่จะเพิ่งไม่แบบนั้น
แซ่บ แม่ป้าครับเอาไปแถวบนห้องเทือนหรอกมื้อนี้นะ
ญาติบ้านเราวิทย์กองกัน เล่นเขาทาง อย่าลืมเด้อไฟแบบป่าเด้อแป้นแต่ได้ขังทาง
ไปลูกก้นเนื้อ
เคาะถ้วยเลยพี่น้องไอ้พวก
สุดยอด ก็ต้องเล่าอย่างไร
สุดยอด
แซ่บบักคัก
หากินได้แต่ยามนี้พี่น้องเลย ท่านก็บ่ได้กินแล้วครับ
เดี๋ยวก็มืดยามม่วงได้บัดนี้
ตายไปประเคาะโลดก็บ่ได้กินแซ่บกว่านี้หรอกพี่น้องเลยกินรส อืม
เอาถั่วท้ายไปนะเงี่ยงถั่วจนมืด
กล้องมีสองตัวครับพี่น้อง
ตอนนี้มาดูน้องๆนะคะเตรียมทำอะไรกันคะเนี่ย
ของขวัญปัดฉิมค่ะ
อ๋อของขวัญประชิม
เหลืออีกแค่ 2 วัน
โอ้ประชิมวันไหน
จะปัดแล้ว
วันที่ 27
ถ้าพวกแม่ว่างก็ชวนกันไปหน่อยเด้อ
ร้อยทำอะไรเป็นใส่แขนบ่
ใช่ค่ะแบบนี้
ไหนไหนวัดยกขึ้นหน่อย
นี่หนูใส่มาประมาณ 3-4 อาทิตย์น่าจะเดือนหนึ่งแล้วล่ะ อ้าวเจ้าคุณไปไหน
เออโอ้แบบนี้ อ๋อซื้อเชือกมาเองแล้วก็มาร้อยเอง อ๋อนี่เหรอ เออติโอ้ยอันนี้มันสามารถทำขายได้เลยนะ
ทำขายได้
เนี่ยทำขายให้แบบให้เด็กๆอ่ะ เออพลอย เจ๋งมาก
หนูอยากทำอยู่ แต่มันปิดเทอมแล้ว
แต่มันจะมีคนซื้อไหมติ
แต่ถ้าไปเต่างอยไม่
อันนี้ยางอันนี้มันยืดเหรอ
ไปเตางอยคนเยอะอยู่
แน่นะ คนเยอะมาก
บอก
เป็นพันเนาะ
ใช่
โอ้เหรอลูก
แล้วค่อยทำขาย
มันจะได้ขายไหมล่ะลูก
ขายให้เพื่อน
โอ้ยพี่ แม่รู้ไหมพี่
เนี่ย
เพื่อนพี่แพรเขาก็ทำขาย
บอลูกเหรอ
อันละ20 บาท
อ๋อ
มันก็พอได้ขายนะแม่
นี่นะคะทุกคนไอเดียของน้องๆอันนี้คือเอาไป งานปัดฉิมเนาะ
คุณครูก็ทำแบบนี้ให้
คือจบป.6 แล้วก็ม.3 เนาะ อืม
คุณครูก็
เออมันก็น่ารักอยู่นะ
แม่ดูนะแม่มันน่ารักเลย
มันน่ารักเลยใช่ไหม โอ้ เนี่ยเออ มันน่าจะแบบนี้ใช่ไหมที่เราเห็นเขาขายในตลาด
ใช่ค่ะ
น้อยๆไปเลยใช่ไหมใช่มองไม่ได้เห็นเลยละ
ทำจนมันหมด
โอ้ยไปเย่ ใช้เข็มอยู่บ่หรือใช้แค่ได้
ใช้ได้
โอ้
ทำไปเรื่อยๆ
อืม จะทำกี่อันเนี่ย
ทำจนหมดนี่เลย
โอ้ยซองมันจะหมดเลยอ้วน
หมด เหลืออีก2 วัน
คุณนะ
น่าจะหมดพอดี
อีก2 วันมันจะหมดพอดี เอาแล้วริบบิ้นนี่แหละมาไอ้เพอร์ซ่ะ
เจ้าหูบอกว่าหรือตลก
นี่ไง
โอ้ยไม่ได้ดูเลย
ว่าแล้วหรือตลกก็ฟังเมื่อเช้านี้
อันนี้ของพี่เบนซ์เหรอ
ใช่
นี่ที่ใส่เป็นถุงนะของพี่เบนซ์เหรอ
ฟังรู้พออย่างเดียว
อันนั้นของเพชรอันนี้ของคอย
ทำ 5,000
อ๋อ อันนี้ของน้ำเพชรอ๋อ
พูดแต่ตลกเลยเจ็บคอแต่หนูยังไม่ติดลูกอมใส่กำไร
ทำเป็นแบบนี้ อ๋อโอ้ของน้ำเพชรใส่เป็นขนม
ปีนี้คนเยอะถุงถ้าใส่ถุงอาจจะไม่พอนะ <laughs> ก็เลยทำเป็นริบบิ้น
เนาะ
แม่มาฟังเขาจะได้ไม่ตลก
แมน แป๊บนึง
ฟังเลยทุกคน
อันนี้ของพี่เบนซ์ ดู
ไก่คอยเฮาเปล่า
ค่อยอันนั้น
โอ้โห
ค่อยประจำบ้านทำสุดไม่อยู่เลยนะ
ของพี่เบนนะอันนี้
เมื่อเช้านี้เนาะค่อยอีแม่ค่อยไปอันซักผ้าคือ แล้วทีเนี้ยอันเครื่องซักผ้ามันก็ขันเวลาเปิดหมุนหนังออกมันไม่ได้เปิดมาข้างถึงนะแล้วจะต้องไปดึงสาย
และ โอ้ โดนกำปั้นตัวเอง
พอได้ดึงสายแล้วค่อยก็เยอะอันเบิ่งน้ำพอดีแล้วค่อยเลยนั่นนี่นะพอได้ดึงสายแล้วเปิดแล้วปล่อยน้ำออกพอแล้วดึงแล้วและสายมันหลุดออกแล้วต่ำตึ๊กเข้า เมื่อไรตากค่อย
แล้วมึงตามมันดำ
บอยไหน หุ่นตะดำ
เออต่ำห้าแห้งเดียวค่อยๆถือตรงนี้เนาะแล้วค่อยๆจับขึ้นมาแล้วก็ไปเลยมันหลุดแล้ว
คือสภาพ มันหมดอายุ
ก็เหลือไม่เหมือนหลุดออกแล้วแล้วค่อยก็เลนเข้าไป
คือเชือก ไอ้
บอกค่ะอีแม่
ถังที่ปล่อยน้ำออกน่ะ เขาเรียกว่าอะไรสวิตช์ของมันน่ะ
มันพัง
มันพังแล้วก็เลยมาต่อเชือกทั้งข้างล่าง
แล้วต้องดึงเอา
เวลาปล่อยน้ำออกก็ดึงเชือกขึ้นดึงเชือกขึ้นแล้วทีนี้ดึงผิดท่าเนาะ
ไม่หนูก็จะดูด้วยว่าน้ำมันออกเกินไหมแล้วพอนี้หนูก็เลยจับแล้วพอเนี้ย
กำปั้นก็กินตาตัวเอง
เชือกมันไม่แน่นหนูก็เลยดึงขึ้นแล้วมันก็แบบนี้เลย แรงจนตอนนั้นก็คือทำอย่างนี้แล้วก็เอาน้ำล้างตาคิดว่าเลือดออก
โอ้ ช่วยกันทำงาน
น้อยเอาที่ประมาณ3
ปัดฉิม
4 5 1 2 3 4 5 1
แต่มันสามารถยืดได้บ่ยืดได้บ่หรือว่าแค่ละมัดเอาเฉย
อันนี้ก็
ละมัดเอาบ่
ตัวนี้ยืดได้ไอตัวนี้แบบนี้ยืดได้อยู่แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดึงแบบนี้ไงแม่
โอ้ไอ้แบบนั้นบ่
ใช่จ้ะ
เออเนาะฉลาดมากนี่ไปเรียนมาจากไหนเนี่ย
มีสองแบบ เรียนมาจาก TikTok
เรียนมาจาก TikTok เรียนมาจาก TikTok นะคะ อ๋อแบบนี้มันสามารถ ยืดได้
ก็มันเป็นแบบเหมือนแบบคล้ายๆยางยืด
แต่แบบนี้ เลื่อนเชือกเนาะ ไอเดียกูดไอเดียกูด เออน่ารักดี แต่กว่าจะได้เนาะ
ก็จะได้แต่ละเส้น
กว่าจะได้แต่ละเส้น
ที่จริงก็สั่งมาเหิงอะไรค่ะขี้คาน
อ๋อ
มาเอ็ดมือสุดท้าย เรงเงา
การในมือเป็นอะไรที่สนุก
<laughs>
มันท้าทายดี
แต่ทีหลังไม่ต้อง
นี่มัน
เนาะแต่ก่อนทำง่ายๆนะพลอยเอาแค่ขนมแล้วก็ใส่ริบบิ้นแบบนั้นเลย ง่ายมาก
ไม่มันก็มันเปลี่ยนยุคสมัยมันก็จะมีอะไรใหม่ๆบ้าง
มัน
อ๋อ
ต้องอยากได้อะไรที่แบบพิเศษพิเศษ
อืม
ก็อย่างน้อยก็เห็นเหมือนกันก็แต่ก่อนก็ยังไม่ถือปัดเข็มเองก็ทำไมพี่เขาก็ ใส่แม็กแล้วก็แบบริบบิ้น ทำเป็นคอเป็นสายสร้อย
อืมนี่ทุกคน น่ารักนะ <coughs> ก็จะมีหลายแบบ
เหมือนที่หนูเคยทำขายไงแม่ตอนนั้นอ่ะ
บอก
ก็ตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นที่หนูทำตั้งแต่ ยังมี YouTube อยู่กกอกอ่ะตอนนั้น
อืม
ที่พี่เมย์ซื้อให้หนูลองทำอ่ะ แล้ว หนูก็ทำก็ที่มี FC เหมาอ่ะแล้วก็ให้แจกเพื่อนอ่ะแต่แบบนั้นอ่ะจะเป็นแบบยาง อันนี้เป็นลูกปัด
อืม
ถ้าแบบยางก็คือต้องถัก แต่ก็นานเหมือนกันกว่ามันจะยางอันนี้ก็ใส่เส้นแต่มันก็ทำได้หลายแบบ ใส่คอก็ได้ อืมสวยไหม
เอองาม
มันเหมือนการถัก เป็นใจหน่อย
โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ